สวัสดีครับเพื่อนๆครับ บ้านทุ่งนาดีสไตล์นะครับ ก็หลังจากที่ คลิปแรก เลี้ยงหอยในผ้าเขียวนะครับ ก็เวลาก็ผ่านมาประมาณสิบวัน ก็ลองมาเปิดดูนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูเลย หอยที่เราใส่ลงไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ออกลูกมาเต็มเลยครับ โอ้ออกลูกมาเต็มเลย ออกลูกมาน่าจะประมาณสองรุ่นนะครับ มีมีตัวเริ่มใหญ่แล้วก็ตัวเล็กจิ๋ว นะครับ ก็ถือว่าวิธีนี้ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สามารถเลี้ยง หอยแบบง่ายๆ ในผ้าเขียว ไว้กินเองนะครับ เพื่อนๆก็ลอง ไปทำดูนะครับ สักหนึ่งกระสอบก็ได้ พอดีผมทำไว้ ห้ากระสอบ นะครับ ในสระเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักสิบวันจะมาเปิดดูอีกที นะครับ ถ้าเผื่อว่าลูกมันเยอะเต็มไปหมดแล้วเราก็อาจจะ เอาแม่ออกไปใส่กระสอบใหม่นะครับ เพื่อที่จะ ให้มันออกลูก อีก นะครับ ก็ ฝาก กด ไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม นะครับ บ้านทุ่งนาดีสไตล์ เดี๋ยวอีกสิบประมาณสิบวันเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆแค่นี้ก่อน นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ